สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยอุไรพรทรุดหนักทำเอาแฟนๆตกอกตกใจกันเป็นแถวสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรที่ล่าสุดโหมงานหนักจนร่างกายไม่ไหวแม่นกน้อยอุไรพรแห่งวงเสียงอีสานที่ในช่วงนี้เป็นช่วงออกทัวร์คอนเสิร์ตเพราะเป็นช่วงเทศกาลซึ่งคิวงานลากยาวไปจนถึงปีหน้างานทำให้แม่นกน้อยอุไรพรน็อกจนต้องพักนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่บ้านท่ามกลางลูกหลานที่คอยดูแลซึ่งในเพจแม่นกน้อยอุไรพรออกมาโพสต์ว่าแม่กับพ่อขอลาพักรักษาสุขภาพก่อนนะคะไม่ไหวจริงๆค่ะน็อกจนต้องพักงานทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอให้แม่นกน้อยอุไรพรหายไวๆนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ